คือเอาตรงๆนะ
ตรง
ฮะ
พอเล่นเป็นตุงทั้งหมดอะยากมาก
ทำงานอุ้ย
เออใครทำอะไร
มันมีกบสองตัวกำลังทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะแปลกๆเปิดสวิตช์ไฟหรือเปล่าปางเมื่อกี้ใช่ไหม
ผมแค่ไปยุ่งกับเครื่อง เครื่องคิดเงิน
ใช่
ฉันดมอยู่นะ ปัง
อ้าว
นั่นไงน่าสงสาร
แล้วไอ้ปางไปบอกเขาทำไมอ่ะ
เอาสมนี้
แม่บอกไม่ให้โกหก
กลับมาอีกครั้งกับ map หาเพื่อนไม่เนียน ครั้งนี้เรามากับมีมใหม่ๆที่หากว่าเดิม และ map นี้เนี่ยยังมีที่แอบเยอะสุดๆ
ริริ
แฮ
ฉัน
ราริรา
ริกิเมโรคาเมลาเมโร
่ ฮะ
ฮะอันนั้นชื่อเหรอ
อะไรนะ
คุณชาริริราริรา
เฮ้ยพี่ไม้เป็นรองเท้าแบบรองเท้าบานมาก
เออ
เอาช้างเลย
ไม่แต่เหมือนนะแต่เหมือน
ใช
อ่ะส่วนผม่ทูริเมโรทูริซินาเย
เอ้ยแมวแมว
เอ้มี
่
ปลา
วู้ฮู
ขาเล็กมากเลยนะขอ้งพี่กิตเนี่ย เดินไปขาจะหักหรือเปล่าแมวตัวอย่างใหญ่อะแมวปล
อืมขา
นี่ไรกู
า
วิ่งเร็วว่าผมขาลีบ
กูส
สตาร์บัค
โอ้ยพี่โมมั่ว
ไม่ใช่ ปลา
ไม่ใช
อ้าว
บักอะไร
่ นายคือ คาปูคาปูคาปูชิโนเอซาซิโน
แอสซัสซิโน yeah
เออไม่คิดว่าคาปูจะ
อ่ะและนี่ก็คือเขียดกับห่านนะคะผม
เล็กขนาด
ไม่ใช่
เกียร์กัน
นี้
หนูมีชื่อนะ
ไม่ใช่ ฉันชื่อว่าบอมบอบินิกูซินีแกวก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 
แกล้งแกล้งมาเลยวะ
ถ้าสรุปเป็นเป็นห่านหรือเป็นเป็ดหรือยังไงเออ
เออ หรือมันร้องเหมือนกัน
ส่วนปลาเขียดคุงครับผม
ผมไม่ใช่เขียดคุงครับผมมีชื่อว่าโบนิกาแอมบาลาบู
อืม
งั้นแบบแรกเราเริ่มกันที่คุกเลยดีกว่านะ
ได้จ้ะ
พวกนายจะเป็นมีมที่ถูกขังไว้ในคุก
ได้เลย
โอ้โห
<laughs> ใครจะได้เป็นนายอำเภอมาลุ้นกันเลย
มีมคุก
เย้
วิ่
อืมสวัสดี
อืม
โอ้ยฉันนึกว่าฉันจะเจอใครอยู่แถวๆฉันซะอีกนะ
โอ๊ต
เออ
เฮ้ย
ไหนๆเนี่ยพวกเราก็ติดอยู่ในคุกแล้ว
อูฐเนี่ย
เราต้องหาทางหลบหลีกแล้วก็หนีออกจากที่นี่ดีกว่า แต่ก่อนอื่นต้องเนียนก่อน
อืม
อูฐเวลามันเดินมันมันลอยอยู่นะ
อืม
เออ
อะไรอะไรอะไรลอยยังไงลอยยังไงบอกก่อน
คือหนูก็เห็นคนลอยอยู่แต่หนูก็ไม่คิดว่ามันเป็นคนจริงๆหรอกนะ
ซาซิโน
เอ๊ะใครเป็น sheriff บ้างนะ
หนูหนู
อุ้ย
ตอนนี้ sheriff จะมีน้องปลางกับพี่กิตใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ไหม
อุ้ยอะไอ้ปาง
โอ้ยจุเบ้
เฮ้ย
อุ้ยไม่เห็นได้ไง
จุ๊บแจงไปไว
เฮ้ย
อ่ะ
เกิน
หนูไม่ได้เห็นหนูมั่ว
ได้ไงอ่ะ
เอ้า
แล้วมั่วถูก
ฉันเห็นช้างกำลังทำ quest อยู่นะ มีช้างกำลังทำ quest อยู่ใช่ไหมบอกมา
ไม่บอก
หนูว่าต้องออกไปแล้วหนูว่าออกไปข้างนอกแน่ๆนี่หนูแอบมองจุ่ม
เออจริง จริง
บอกเลยถ้าอูด
ไม่ใช่คุกอยู่เหรอ
เขาเพิ่งเห็นเหรอ
อูดไม่ทำงานนี่โดนยิงนะ
เราต้องทำงานอยู่แล้วทุกๆอย่างอ่ะเราต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์
อืม
โอ้ยเหลือตั้งครึ่งหนึ่งหนึ่งอะ
โหยปางหัวใจก็เยอะกลัวอะไรอ่ะ
จริง <sighs>
โอ
หนูจะยิงหมุดทุกตัว้ที่ผ่านหน้าหนู
ฉันน่ะนะจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ
<laughs>
มันเหลืออีกไม่กี่ตัวเท่านั้นแหละอูฐอะ
<laughs>
โดน
<laughs>
เฮ้ย
อุ๊ย
Special Round รอบนี้
เอาละครับกติกาพิเศษมาแล้ว
ยังไง
เอาสู้กันเอง
พี่พี่
โอ้ my god ได้ใช้ปืนแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหพี่พี่
ได้เวลา
อ่า
ได้เวลาบวกใครจะเป็น
นี่คือการต่อสู้ระหว่าง เอ็น พี ซี และ sheriff ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ฉันเป็น sheriff
หนูก็เป็น sheriff
ได้เลย เราจะไปยิง Sheriff กัน
มาฮะฉันจะยิงไอ้พวกมีมทั้งหลายไอ้มีม
เฮ้ย
เออ
ไอ้มีมช้างไอ้มีม
เออ
โอ้
ไอ้ยังไม่ทันทำอะไรเลยมันยิงฉันตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย พี่ โมมันตัวเล็ก
Assassin Assassin สู้เขา Assassin Assassin สู้เขา
พี่แป้งหนูตาย
เฮ้ย
ไป
แล้ว
Assassino Assassino
เอาดิ
อุ้ย
เฮ้ยจะตายพี่โมนี่พี่
โอ้โฮ
อ้าว
โมโอ้โห
โอ้โฮ
แพ้ยังไงเนี่ย
ยังยิงตายไปตั้งหลายตัวโอ้โห
โอ้ โห
ผมก็ยิงตาย
โอ
และผู้
้
ไปตัวหนึ่ง
ชนะก็คือ sheriff
เฮ้ย รอบนี้ไม่มันแล้ว ไม่มันแล้ว
มันเร็วเกินไป
หัวใจเต้นแรง
ต้องหาที่ทำ quest ก่อนนะ
อุ้ยพี่แจงมันยิงรัวมากรัวเกิน
Assassin Assassino นั่นนายไหม
ไอ้
อุ้ย
พี่เก
Assassino
ต
ฮ่า
อาปู
อ้าวกรรม
ปาตาย
โอ้
พี่
อุ้ยปาง
โอ้
ก็ยิง
ตายไวมาก
อืมตัวไหนนะ
ใช่หรือไม่ตัวดานไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมเมมอยู่เมม
เฮ้ยอย่าอย่าไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
เวลาช้างมันเดินมันเหมือนมันกระดึบ
อุ๊ย
ใช่
หน้าเลยนะ
ฉันเห็นช้างเข้าโบสถ์นะ
พี่กิต ไม่ตัวนี้
ฮะ
มีช้างเข้าโบสถ์อยู่นะ
ก็ตัวเนี้ยไม่ตัวนี้ก็ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย
อุ๊ย
พี่กิตช้างสองตัวเนี้ยมันหยุดนิ่งเลยดู
แต่พี่ว่าตัวนี้
เฮ้ย
แต่พี่ว่าตัวนี้แต่พี่ว่าตัวนี้
โดนได้ไงอ่ะ โอ้แป้ง
ตลอด
โอ้ฉันพลาดแล้ว
เออเจ๊แป้งนี่ไม่มีประโยชน์ต่อทีม
เออ
แหมปากแกนั่นแหละตั้งแต่คนแรกเลยเฮ้ยจุ๊บแจงมันเล็งช้างตัวนั้นไม่อยู่อะช้างรองเท้า
โอ้
อืม
แตะ
อืม
พี่ไม้พี่ไม้ไม่ไหวติงครับพี่ไม้ไม่ไหวติงไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่จุ๊บแจงกล้าเสี่ยงปะล่ะ
เล็งเกิน
ว้าย
นี่ไงนี่
อ้าว
อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
ไงนี่ไง
หนีอยู่
ได้ไงอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
เหลือพี่
เฮ้ย
ซวย
โม่เหลือพี่โม่
ทำไม
เลยซวยเลยตอนนี้เหลือแค่พี่โม่คนเดียวเท่านั้นนะครับ
ทำไมโดนกันหมดเลยอ่ะ
เออโม่
โอ้โฮ เหลือ Assassin น่ะ Assassin เขาเนียนเหรอ
พี่ว่าก็อยู่ให้รอดดิก็ assassin
Assassin เขา
เอาล่ะ
มันตัวเล็ก
เนียนน่ะ
มาดูซิว่าถ้วยกาแฟจะพลิ้วไหวขนาดไหนพี่กิต
อะ
มีเปล่า
คุณเล็งคนไหนไว้บ้างครับ
พี่โม่หรือเปล่าตัว
Assassino เนี่ย
อืม
เนี้ย
ผมเล็งตัวที่
อ้าวจะตาย
อ้าวจุ๊บแจงตาย
แกงตายแล้ว
มั่วฮะยิงมั่วพี่กิตความหวังของประเทศชาตินะ
เออพี่กิตเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
อืม นี่ตัวนี้
โอ้ย
เฮ้ย
ผมเล็งตัวนี้
เฮ้ย
รู้ได้ไงอะพี่กิจโคตรเก่งอะ
เฮ้ย พี่กิตก็เก่งอ่ะ
เกินแม่นเกิน
ผมวิเคราะห์เฉย
เฮ้ย
ๆ ว่าเอ๊ะ
แล้วทำไมมันโดดออกหน้าต่างไม่ได้อ่ะ
งาน
พี่ตัวใหญ่เกิน
<chuckles> มันตัวตัวตัว
นี่ไม่ใช่ Assassin ตัวจริงไงนี่ Assassin ปลอม
ไม่น่าเดินขึ้นมาเลย
เย้ เราชนะพี่กิตวู
เย้
้
มั่วจัด
รอบนี้ชัยชนะเป็นของจุ๊บแจงและพี่กี
เย้ฉันซื้อหัวใจมาฉันตายรัวๆเลย
ฝากไว้ก่อนเธอฝากไว้ก่อน
ตึง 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 ตะลึง ตึงตึง
เอาล่ะตอนนี้นายอำเภอ
เฮ้ย
อืม
แป้งกับนายอำเภอแจงนะคะเฮ้ยทำไมแมวมันเดินมันเดินมาสองตัวพร้อมกันคืออะไรแล้วไอ้
ตุงๆ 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 ตุงๆ
ไอ้ช้างตรงนี้ที่มันอยู่ข้างในเนี่ยจุ๊บแจงพี่ว่าแปลกๆนะพี่
ๆ
อืมนั่นน่ะดิ
ไม้
อะไรเลอ
นายเป็น Information หรือเปล่า
อย่าอย่าไม่ถามไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ใช่หรือเปล่าเหงื่อตกหรือเปล่านี่เหงื่อตกเอ้ยวิ่งขึ้นวิ่งไปข้างบนคือคือคือเหงื่อตกหรือเปล่าเนี่ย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 
ไม่ยุ่ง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 
เธอท
เนี่ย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 รู้สึก
หรือเปล่าหรือหรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่
รู้สึกว่าตัวนี้เอ้ยเอ้ยไอ้จุ๊บแจงพี่พลาดไปสองแล้วจุ๊บแจงมีมีคนไหนที่ในเล็งในใจบ้างไหม
หืม นี่ไงพลาดไปแล้วเหมือนกันเนี่ย
อ้าว
โถ่เอ้ย
อุยอะอุอะอุอะอุอีอี
พี่แป้งไอ้กบเนี้ยไอ้กบเนี้ย
ำไม่ใช่ไม่ใช
ดูเป็นไง
กบน้ำฟาง
่
ดูเป็นไงเนี่ยมันดูเป็นไง
มันเดินกลับนะมันเดินกลับนะเหมือนมันเสียวเสียวหวาดเสียว
เออ
ไม่ใช่
ไส้นะ
ไม่ใช
อ๋อผมเก็บ
่
เก็บเตียงแป๊บนึงเก็บเตียงแป๊บนึงโอ้ผมทำงานเก็บเตียง
ผม ผมจะบอกว่า
ยังไงพี่แป้งดูพี่แป้งดูมัน
อ่าไปไปไปจุ๊บแจงไป
ยังไง
เมื่อเมื่อกี้อ่ะก่อนหน้าที่แป้งจะยิง
เอาหัวมัน
แป้งจะกับแจงจะยิงคนบริสุทธิ์อ่ะ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่เอ๊ะ
อ่า
จุ๊บแจงเดินตามผมแบบ
เฮ้ยจุ๊บแจงเคยเดินตามพี่โม่ด้วยเหรอ
โอ้แสดงว่าได้
เฮ้ยเจอแล้วไอ้ปางไอ้มันอยู่ในครัวมันอยู่ในครัวมัน
แสดงว่า แสดงว่าได้กินสุด
เฮ้ยไอ้ไอ้กบ
โดดไปแล้วโดดไปแล้วไอ้กบไอ้กบ
ๆไม่ของ
ไอ้กบ
เอ้ยมันตาย
นี่ไงเขาเรียกว่ากบโลก ตอนนี้นะคะผมเหลือปลาทูน่านะกับ
แมคคารีล
แอสซาซิโน่นะสองตัวเท่านั้น
คาปูชิโน่ ปลาทูน่ากับคาปูชิโน่
ฉันเชื่อว่าพี่โม่ต้องอยู่ด้านบนชั้นสองแน่นอนเพราะว่าพี่โม่แบบต้องแอบอะ
เฮ้ยนั่นไง
อุ้ยเอ้า
เอ๋
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โห
อะไร
โอ้โห
ได้ไงอะ
อ่ะ
โอ้โดนเฉย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
รู้ได้ไงอะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้เหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง
วันนี้ทูน่า
เหลือปลาทูน่าตัวเดียว
ฉันว่าทูน่าสองตัวนี้มีพิรุธแปลกๆนะจุ๊บแจง
ปลาทูน่าเหรอ
พี่ลองดิพี่ลอง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่ว่าตัวเนี้ย เอ๊ะ
อ้าว
อ้าว
รู้ได้ไงอะ
ไงวะ
ลองลอง
เหี้ย
นายอำเภอชั้นยอด
มันเอาถูกได้ไง
แล้วอย่าซื้อหัวใจดิโกงเกิน
เป็นไงเราโคตรเก่งอ่ะ
โคตรโกงอ่ะเจ๊แป้งโคตร
เยี่ยมจัดเยี่ยม
คือยังไม่
โกง
จัดวู
พี่กิตรู้ป่ะเพราะว่าทูน่า
้
ทำไม
ตัวหนึ่งมันติดบั๊กอีกตัวหนึ่งเหมือนขึ้นมาแล้วแต่ไม่ไม่กลับลำไม่กลับ
<laughs>
มันมันฟุกอ่ะแป้งมันฟุกอ่ะ
มันต้องเนียนดิ
เขาเรียกว่ากลับตัวก็ไม่ได้อะ
มันก็แค่ฟุกนะ
อืมแล้วเกิดกลับลำวิ่งหนีก็รู้ดิ
เออ
และผู้ชนะเป็นฉันและจุ๊บแจงคุณละ
เย
เ
หาร
้
อ
คุณละหาร
ฉันฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มฉลาดแล้วอ่ะ
เฮ้ยฉันได้เป็น sheriff
เฮ้ยฉันเป็นคนซ่อน
อ้าวผมเป็น sheriff ครับ
เฮ้ยพี่กิตและ
มา
เฮ้ย
ฉัน เราจะเป็นนายอำเภอที่จับเอ็นพีซีเถื่อนพวกนี้เอง
อย่าซื้อหัวใจเจ้าพวกโกง
เอ บี ซี
สาม สอง หนึ่ง มา
ไปช้อ
อืม
ณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ปปิ้งดีกว่า
ไอพวก เอ็มพี
ที่มีมีมเต็มไปหมด
ซีชอบขโมยของแค่นี้ เอ็ม พี ซีที่ชอบขโมยของอ่ะ
คุณคิดว่าใคร เฮ้ยทำไมมัน
ดูดูเขาวิ่ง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 
ทำไมมันวิ่งเอ้ยทำไมมัน
เหมือนกบวิ่งอะกบวิ่งกบวิ่ง
กบวิ่งได้แล้วนะ
แปลกๆนะแปลกๆนะเขาเขาออกกันมาเยอะมากเลยดูดิ แต่ตัวจุ๊บแจงเนี่ยโดดเด่นเกินเพราะว่าอะไรรู้ปะตัวใหญ่
เออ อุ้ย
พี่โมครับคุณเพิ่งไปซ่อมไฟมาหรือเปล่าครับโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หญิงดูยิงพลาดไปหนึ่ง
บอมบดีรอ
อุ้ยแย่แล้ว
ผมไม่ได้ซ่อมไฟ
เออใครทำอะไร
มันมีกบสองตัวกำลังทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะแปลกๆ
ผมแค่ไปยุ่ง
เปิดสวิตช์ไฟ
อืม
กับเครื่อง
หรือเปล่าปางเมื่อกี้ใช่ไหม
เครื่องคิดเงิน
เจ้าช้างนะเจ้าช้างนะ
เออ
ใช่ไหมใช่ไหมกบไปกบ
ใช่
ฉันดมอยู่นะ ปัง
อ้าว
นั่นเนี่ยน่าสงสาร
ไม่ปาหัวเขาทำไมอ่ะ
เอาสมนี้
แม่บอกไม่ให้โกหก
ปางมันโดนอีกแล้วอ่ะ
ก็แบบบอกไม่
เขาสั่งอะไรมาก็
ตอน
ให้โกหกอ่ะ
ทำอ่ะ
นี้ ผู้ต้องหาของเรามี คาปูคาปูชิโนเอซาซิโน
เกิดอีกไม่ได้เหรอ
แล้วก็มี จุ๊บแจงกูซินี่กับช้างลิลิลิลาลิลานะพี่กิต
ใช่
อุ้ยยิงพลาดไปหนึ่ง
เฮ้ย อืม
อื
ตอนนี้ไม่เหลือแล้วมั้ง่
แม
ม
ไอ้ถ้วยกาแฟสตาร์บัคอะใช่ว่าไม่เอ้ยนี่นี่มัน
โอ้ยมันเดินคู่กันนะ
เฮ้ยมันเดินคู่กันแปลกๆเอ้ยมีสามตัวนะเนี่ย
อย่า
นี่คือชุมชนเหรอชุมชน
เขาเรียก
ชุมชนนะ
เขาทำ quest กันรัวๆเลย
ว่า หนึ่งแถมหนึ่ง
เอ้าเฮ้ย
อ้าว
อ้าว
พี่กิต
เดาเดาเดา
พี่ โดนฉัน
เดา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 ลองลองหันไปยิงดูเออเห็นงานเห็นงานขึ้นก็ลองหันไปยิง
เดาเหรอเดาเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฉันว่าฉันว่าตัวนี้แปลกๆพี่กิตตัวเนี้ยตัวเนี้ยแปลกๆเพราะอะไรรู้ป่ะ
ตัวไหนอะ
มันเมื่อกี้มันตกใจมันสะดุ้งนิดนึงมันสะดุ้งจุ๊บแจงนิดนึงตอนตอนตายนี่ตัวตัวนี้ตัวนี้
ทำไมอะ อ๋อมีดุ้งเหรอมีดุ้งเหรอ อุ้ย
พี่โมนายกำลังนายกำลังยืนนิ่งอยู่หรือเปล่าเพื่อน
มีดุ้งเหรอ
อ๋อไม่ไม่ผมวิ่งอยู่ในท่อ
เอา
เฮ้ยบอกด้วย
เอา นี่คือแบบคนไม่โกหกนะ
โอ้ยอ่ะ
เออ
ใช่ใช่มันวิ่งอยู่ในท่อจริงมัน
มันไม่โกหกจริงเหรอ
ใช่ด้วยใช่ด้วย
มันเพิ่งออกมาจากท่อตรงนี้มันเพิ่งออกมาจากท่อตรงนี้
โอ้
ไม่โกหกจริงไม่โกหก
ไม่ละ
โกหก
จริง
ไม่
เลยเหรอ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นด้วย
แล้วดัก แล้วดักรอหน้าท่อ
เขาเรียกว่า
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่
อุ้ย
ซื่อสัตย์
กิตนี่นี่นี่พี่กิตดูนี่ดิ
เหลือ ฮะมันไหม้อ่ะคืออะไรอ่ะ
อุ้ยไฟไหม้
มันไหม้อ่ะมันคือ quest เหรอ
เจ๊ระวังระเบิดระเบิดระเบิดมันจะระเบิด
ใช่ใช่ใช่ มันมีช้างตัวหนึ่งนะ
อ๋อ
นายเหลือเลือดเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยตอนนี้ฉันเหลือเลือดสองฉันสามารถยิงช้างได้อยู่ ยิงสุ่มได้เดี๋ยวฉันขอหาก่อน
อ่ะ อ่ะ แล้วช้างตัวนี้นายสนใจป่ะ
มีช้างตัวไหนที่อยู่ในใจคุณ
พี่กิตก็ลองไปเลย
แล้วเหลือหนึ่งไงเราจะลองไม่
คุณจะกลัวอะไร
เฮ้ยฉันเห็นช้างทำ
ได้หรอก
quest
โอ้โห
โอ้โหไม่ทัน
แล้วแพ้
ก่อนนะพี่กิต
ไอ้ช้าง
เอ้
ฉัน quest เสร็จก่อนแล้วไอ้ช้างบ้าไอ้ช้าง
ย
เราชนะเหรอวู
เถื่อน
ใช่ฉันคือ
้
โอ้
ช้าง
เย้
ตัวนั้น
พี่ไม้มันมุ่งมันมุ่งแต่วันทัน quest อย่างเดียวอะดูดิ
แน่นอนเดี๋ยวไม่รอดสิ
ช้าง
มาก
นายไม่เคยทำเลยมั้ง quest อ่ะ แหม
เอาละเรามาถึงโรงพยาบาลแล้วฉันมีเลือดทั้งหมดหกอันฉันจะกำจัด
โห
โอ้นั่นมันเลือดไม่ได้กระสุน
ไอ้พวก ปลาตะเพียนปลาตะเพียนคาวๆตัวนี้ฉันจะเดินไปดูซิว่ามันจะ
อื
เออ
ไปที่ไหนมันจะไปซุก
ลอง
ม
ที่ไหนเหรอปลาตะเพียน
ดม
ไปห้อง
ดมดูดิมันมีกลิ่น
คาวๆ
ไปห้องน้ำไงไปห้องน้ำไง
บูดไหม
เอ้ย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 ตรงนี้โหปลาตะเพียนพี่โมปลาตะเพียนแหล่งรวมปลาตะเพียน
เฮ้ยดมปลาว่ะ
แหล่งลมปลา
สวัสด
ตะเพียนมากตะเพียนมาก
จะได้กินีข้าวๆนิดนึง
ถ้าเกิดว่านายน่ะเป็นเอ่อปลาตะเพียนตัวจริงนายจะต้อง
อืม
เข้าไปในรูนี้อย่างแน่นอนฉันรู้
ไอ้เข้าไม่เข้าหรอก
ใช่ไหมปลาตะเพียนตัวจริง
ไม่เข้าหรอก
เข้าไหม <laughs> ไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าหรอก
เข้ารู้ก็รู้เดี๋ยววะ <laughs> ใครจะไปเข้า
แปลกๆเอ้ยโอ้โห
มันมีเครื่องทีซีสแกนด้วยนะ
ใช่เหรอ
โอ
เอาจริง้นะด่านด่านนี้ยากนะ
ยากยาก
เออ ทางหนีทีไล่มันไม่ค่อย
ใช่
เอ๊ะพี่ไม้เมื่อกี้จุ้งจุ้งที่คอมหรือเปล่าจุ้งที่
มีเด้อ
อืม
คอมเปล่าทำทำประวัติคนไข้เหรอหรือไง
มันก็ ลง ลงลงวิดีโออยู่ไม่ใช่อะไร
เอ๊
ไอ้ปางฉันเห็นแก
รู้ได้ไง
ะ
แหม
เพราะฉันเห็นแกเก็บไข่
อ่าฮ่าแน่นอนอยู่แล้วฉันเดินเก็บของเป็นประจำ
เฮ้ย จุ๊บแจง เธอบิน
ว่ายังไง
ผมเห็น
ผ่านห้อง จี ที Scan หรือเปล่า
อุ้ย
ใช่แล้วล่ะฉันเอง
อืม
พี่พี่โมฉันว่าคนข้างหลังน่ะฉันว่าอีห่านห่านข้างหลังเนี่ยใช่แน่
หรอ
ไม่รู้สิ
วิคอมพังคอมพังคอมพัง
เฮ้ย ทำไมมันไม่ใช่นะ
ฉันว่ามันแปลกๆนะ ฉันเดินตามมันหายใจรดต้นคอมันหลายรอบแล้วมันดูแปลกๆเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่แล้ว
มีการหายใจรดต้นคอคนอื่น
ยากเกินเอาพี่โม
อุ้ย
พี่โม นายเหลือเลือดน้อยมากเลยนะเพื่อน พวกเรายิงไม่เจอใครเลยตอนนี้
<chuckles> เฮ้ยโดนได้ไง
โอ้
ไอ้
โดนได้ไง
ยไม่น่า
ปัง
ไม่น่าพูดว่าอุ้ยเลย
สมดี้ตายไปแล้วสมดี้ตายไปแล้ว
พอ
เออ
ปางโดนได้ไงอ่ะ
พูดว่าอุ้ยพี่โมมันรู้อ่ะ
ตอนนี้เหลือแค่พี่ไม้กับพี่กิตถูกไหม
เหลือแค่ปลากับ
เฮ้ย
ปลากับ
เหลือ
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยพี่โมสุดยอดพี่โมสุด
ช้าง
อ่
ยอดเหลือ
เหลือพี่ไม้อ
า
แค่ช้าง
ย่างเดียว พี่ไม้ส
เหลือแคู่ช้างเพื่อน ปลาตัวนี้ขอเอาไปทำต้มยำก่อนได้ไหม ช้าง
มองแต่
ปลาไหนวะ
แค่ช้างตัวเดียวเท่านั้นช้างเมื่อกี้นายเห็นเหตุการณ์ไหมที่เขามีการยิงกันเกิดขึ้นอ่ะ
ช้าง มองแต่ช้าง
อะไรนะ
ไม่เห็นป่ะ
<chuckles> นิ่ง
เห็นว่า
ไม่เห็นไม่รู้
เลย
เหตุการณ์ที่เขายิงกันเกิดขึ้นอ่ะ
เรื่อง
เฮ้ย นิ่งเลย
ช้างช้างรีบทำงานแล้วช้าง
ผม
เป็นหนูนะหนูเสี่ยง
ผมจะยิงช้างทุกตัวที่ผมเจอ
<laughs>
เฮ้ยได้ไง
มันมี
ฉันอยู่ในเหตุการณ์ว่าแล้วว่าฉันอยู่ในเหตุการณ์
มีอยู่ไม่กี่ตัวแล้วบ้าหรือเปล่า
โคตรเก่ง
ข้าจะหมดแมปแล้ว
ช้างจะตายหมดแมปอยู่แล้ว
ไม่พูดแปลว่ามันอยู่
จะหมดแมปอยู่แล้วโอ้โห
<laughs>
อุ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้หนูอาจ
ไอ้ปางไปเปลี่ยน
ยีราฟ
จะตาย
ตัวมาเหรอเนี่ย
หนูอาจจะตายบ่อยเกินไง
เฮ้ย
หนูว่า ไม่ได้อะ
เปลี่ยนตัว
อย่างเงี้ย
มันชื่ออะไรอ่ะยี
โอ้นี่มันคือยีราฟแตงโมโอ้โหโอ้โหใหญ่จัง
มันมีชื่อ
เอาจริงไหมโดนยิงง่ายเลยเนี่ย
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
เออเป้าใหญ่มากเลย
มันมีชื่อว่า จีราฟเซเลเทรสักอย่างเนี่ย
อุ้ยผมเป็น sheriff อีกแล้ว
ฮะอ้าว ฉันเป็น sheriff เหมือนกันพี่โม
สระเทคเทค
อ้าว
เฮ้ยคู่เดิมเลย
สาม สองหนึ่งคู่หู sheriff ตัวแม่มาแล้วครับ
ตัวแม
โอ้กาแฟไทย
่
จะบอกเลยว่าตัวปางอย่างใหญ่อ่ะเป้าอย่างใหญ่
เอาล่ะ ฉันบอกเลยนะว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนไหนคือตัวจริงหรือคนไหนคือตัวปลอม
อ้าว
ดูยังไงครับ
ฉัน สามารถเดาออกได้ละเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันยิงปาง
ยังไง
ไหน
ให้ดู
หืม
ถ้าฉันยิงปางได้ฉันจะบอกให้ว่าทำไมฉันถึงรู้อ่า
ทำไมครับ
อ้าว
แป๊บนึง
ยังไม่ทันเดิน
อ้าว
อ้าว
เลย
จัมโบ้ยิงไปแล้ว
ผม ผมยิงไปแล้ว
ชะโงก ไงอ่ะ
น่าเบื่อพี่โบ
รู้ได้ไง
ฉันขอบอกว่าที่พี่โม่รู้นายใช้เทคนิคเดียวกับฉันไหมว่าตัวของปลางมันค้างทุกตัวยกเว้นไอ้ตัวนั้น
อ้าว
เปล่ามันมันมันเดินวนอยู่พอดีอ่ะ
เออนี่ไง
การที่หนูเดินเอื่อยๆก็
ไม่ในแบบของฉันน่ะคือยีราฟแตงโมอ่ะมันยืนนิ่งทุกตัวเลยนะยกเว้นตัวแกฮ่าฮ่า
ไม่ได้เหรอ
โอ๊ย
<laughs> เปลี่ยนตัวมาเพื่อ
เอา
อ้าว
ตาย
โคตรแย่เลย
เอ็น โอ้ตายคาถังเลย
พี่โมมัน พี่โมมันมั่วจนได้อ่ะ
เฮ้ยขึ้นไปดูข้างบน
แล้วพี่โมมันซื้อหัวใจเพิ่มด้วยอ่ะ
ขึ้นไปสองข้างบน พี่กิตครับคุณขึ้นไปทำไมบนตู้คอนเทนเนอร์ชั้นสองครับ
ฮะ
<coughs>
ขึ้นไปทำอะไรครับ
แหมทำมาเป็นองค์ทำมาเป็นพระ
มันมีด้วยเหรอ
ม้วนทำไมม้วนทำไมม้วนทำไม
มีมีด้วยเหรอชั้นสอง
อ้า
อืม
ยิงเลยโอ๊ย
ว
<laughs>
ว้า
ไม่ใช่เหรอ
เอาพี่กิตตายแล้ว
พี่โมยิงพี่กิตตาย
โดนเลยเพราะผมอะ โดนยิงไปแล้ว
เมื่อฉันคิดว่านายน่าจะหาเจอนะ
หลังจากนี้ ผมยิงช้างทุกตัวที่ผมเห็น
มันเหลือช้างแค่ไม่กี่ตัวแล้วเชื่อฉันเถอะ
โอ้โห
ยิงช้างทุกตัวที่เห็นเลยเหรอ
ใครไปสู้ได้วะ
ผมจะยิงช้างทุกตัว
ยิงทุกตัวยิงทุกตัว
ที่ผม
ช้างตัวไหนเดินไปยิง
ไม่เหลือแล้ว
เห็น
ทุกตัว
แล้วงานเหลือครึ่งหนึ่งเราจะได้ไหมเนี่ย
อยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
ฉันว่ามันอยู่ในบ้าน
นี่นี่นี่แป้งแป้งตัวข้างหน้านี้ดิ
มันวิ่งมัน
แป้งยิงมันแป้งยิงมัน
ล้อมล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมไว้
มันวิ่งมันวิ่ง
เราไปนี่คือการปล้น
แป้งยิงมันแป้งยิงมัน
เจ๊ต้องบอกว่า
ยิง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 
หยุดนิ่งขับรถไม่ได้สิ
เออ
โอ้โห ไม่มีพิรุธเลยเดินอย่างนี้ไม่มีพิรุธเลย
และแมตช์สุดท้ายของเรา เราจะแปลงร่างเป็นตุ้ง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 ซาฮู
อื้อหือ
เออ
ตุ้งตุ้งตุ้งวู้
ตรุ่งตรุ่งตรุ่งเราตรุ่งเราตรุ่ง
อุ๊ยมันจะยากมากเลยนะเนี่ย
มาดูกันสิว่าพวกเราจะสามารถจับคนร้ายได้หรือเปล่า แต่ฉันว่ามันน่าจะยากอยู่นะ
เออ
เพราะว่าโมเดลพวกเราเหมือนกันหมดเลยเราจะไป
จริง
ถูกต้อง
ที่ Crazy Construction
ไป
อ้าว let's go เลย
เย
เ
้
ครับ
ย้
เฮ้ย
ผมเป็นนายอำเภอ
เอาล่ะขบวนการตุง
อ้าว
ฉันเป็นตุง
ตอนนี้เราอยู่กันในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ได้
จะมี
อืม
เวลาตรงทำงาน
ตุงเต็มไปหมดเลยเฮ้ย ตุงเยอะมากตลกอ่ะ
เฮ้ยไอไอตุงตัวนี้เป็นไรเห็นหน้าผมแล้วเดินหนีเนี่ยเป็นไรฮะ
ตรงทำงาน
ฮะ
โอ้
อ้าว
อุ้ย
ย
เฮ้ย
เอ้า
แล้วใช่ด้วย
เฮ้ย
ยิงเลยเหรอ
อ้าว
อย่าทำ
คือหนู
น่ะ
หนูไม่รู้ว่าตุง เอ้ย เมื่อกี้มันจะมีตุงสามตุงเนี่ย ที่นั่งทำตรงนี้พร้อมกันเนี่ย
ตรงสามตรง
เฮ้ย แล้วประเด็นคือในป้ายประกาศจับอ่ะเป็นหน้าตุงที่หายไปตัวนึงแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยนะ
อืม
เป็นพี่ไม้ใช่ไหม
ทำไมทำไมเออ
เออ
ได้ไงวะ
เล่เข้ามาเล่เข้ามา ใครอยากกินอะไรบอกได้เลยนะจ๊ะ
แน่ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะ
ตรงไหน
ตรงไหนรอปาง
ตรงที่กำลังเดินตรง เอ๊ะ หยุดที่หน้าป้ายฟ้า เลี้ยว ไม่เอาดีกว่า
อะไร
ฉันกลัว ฉันกลัวว่าฉันจะพลาด ฉันไปดีกว่า
โอ้ยปางนี่คิดมากไปเอง
แสดงว่าใช่ มันไปแล้ว มันเข้าฝูงตุงไปแล้ว
ถูกต้อง มันเข้าฝูงตุงไปแล้ว
เฮ้ย มันเข้าฝูงตุงไปแล้ว
อืม
เราจะทำยังไง
<laughs> ฝันไปเถอะไอ้ปาง
แต่ว่าตุงเจ้อะมันไม่เหมือนตุงอื่นนะรู้ปะ
ทำไมตุงฉันมันเป็นยังไง
เหมือนไม่เหมือน
ตุงเจ้ตัวเล็กกว่าตุงอื่น
ใช่เหรอ
อ่า
แต่เจ็บ
อุ้ย
เฮ้ย
ใครยิงพื้นเนี่ย
มันคือเคล็ดลับตุงเหรอ เฮ้ย ฉันเห็นมีตุงอยู่ในเอ่อร้านเออา
โอ้ ยังไงนะตุงอยู่ในร้าน
พี่โบ
โอ้พี่โม
ร้านเอ
<laughs>
แอนด์ บี ฉันเห็นมีคนอยู่ในนั้นแน่นอน
โอ้ยหนูจะตายแล้วหนูจะตายแล้ว
ไอ้ปังเหลือเลือดอีกเม็ดเดียวครับ เฮ้ยปัง ตุงในร้าน เอ แอนด์ บี นั่นแหละใช่แน่นอนนั่นแหละที่ที่ออกมาเมื่อกี้เดี๋ยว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 
แต่หนูเพิ่ง
เอ้า
นี่เหรอนี่เหรอ เอา
เฮ้ยจริงด้วย
โอ้
จริงด้วย
ย
โอ้โห
นะหนูดูเล็งใหม่เล็งใหม่
เหลือใครเนี่ยเหลือ
เรา
เหลือแค่
ตุงฉันเหรอ
มีตุง
คนเดียวเหลือแค่คนเดียวจุ๊บแจงคนเดียวนะครับ
นี่เรามีตุงทรยศอ่ะ
ผมว่าตรงนี้นะเนี่ย
ตุงลอยฟ้า
<coughs>
อ่ะหนูลองดูนะ
ตุงขาลอย
อุ้ย
พี่โมด
จะอยู่ที่ไหนกำลังดูทีวีอยู่หรือเปล่าหรือว่ากำลังเอ่อทำ quest อยู่อ้าวปางตาย
เอ้า
หนูลองดูไง
ไม่นะ
ผม
ไอ้ฉันว่านะพี่โม่จุ๊บแจงมันต้องเป็น
ปาง
ฮะ
คนขาย พิซซ่าแน่นอนเลย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
มันซ่อมไฟอยู่หรือเปล่าในร้านอะใช่ไหมจุ๊บแจงหรือกำลังกิน
ไม่น่าใช่นะ มันโจ่ง
เปล่านะ
พิซซ่าอย่างอร่อย
แจ้งไป
เปล่านะ
หนูว่าใช่นะ
เหลือสองสามงานสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืมไม่รู้กันแล้วแต่พี่โม่จะพิจารณาเหลือเลือดเม็ดสุดท้ายแล้วกับการหาตุงจอ
ตลกอ่ะมีตุงยืนเหมือนยืนซื้อพิซซ่ากันอยู่สองคนน่ะแล้วไม่ไปไหนเลยอ่ะ
ลุงจอ
ตุงหิวเหรอ
เฮ้ยปัง เจ๊ว่าน่าจะเป็นจุ๊บแจงหรือเปล่าที่เขาแบบกำลังหลอกพี่โมอยู่หรือว่าเขากำลังดูป้ายประกาศอยู่ว่าเอ๊ะเพื่อนเราตายหมดแล้ว
เฮ้ย
อืม
แน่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 
ยืนล้างจานหรือเปล่า
ตรงทอดมัน
แน่มีคนเดินไปเดินมาหูยคือเอาตรงๆนะพอเล่นเป็นตุงทั้งหมดอะยากมาก
อุ้ยไม่ตรงทำร้ายของอย่างนี้
ยากมากเอ้ยเฮ้ย
อ้า เฮ้ยเจอแล้วพี่โม
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นแล้ว
วิ่งเฉยเลย
จุ๊บจุ๊บเจงยังเดินไม่ออกจากท่อเลยยังไม่
แอบ แอบ
ยังไม่พ้นท่อ
ตุงแอบท่อ
จุ๊บแจงเธออยากแก้มือปะล่ะฉันให้แก้มือที่ hospital อะ
แค่เหรอ แก้มือ
มาเด
โห
อุ้ย
้
ยากนะคอมพิวเตอร์
เขาช่วยยากมากเลยนะเจ๊ เฮ้ย
ฉันยัง
เฮ้ย
หนูได้เป็นคนซ่อนแล้ว
มีคนซ่อนอยู่นะจ๊ะ
เจ้ารีบคือ
ผมเป็นอีกแล้วอ่ะ
ดีแล้วพี่โม่
ไม่ชาโม่ชอบเป็นนะ
ชุมชนตุงยินดีต้อนรับ
พี่โม่เก่งไง
เอาล่ะถึงเวลาที่พวกเราจะต้องไปรักษาแล้วโรคลินสีดวงทวารที่ทุกคนเป็นอยู่นั้นมารักษากันด้วยนะ
ไม่ฉันไม่ได้เป็นลินสีดวง หนูเป็นอะไรรู้ไหมโรคของหนูคือ
เป็นอะไรจ๊ะ
ปลวกขึ้น
โรคปวก
ฮะ
อ๋อเพราะแกเป็นไม้สินะ
ครับ
โอ้ยแล้ว quest ของฉันอย่างไกลเลยอะ quest ไกลมาก
อืม
quest ไกลมาก
ตุง
โอ้
โอ้
ตุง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 
โห ฉันว่าฉันฉันเดินตาม
ตุรุดุง
ตุงหนึ่งตุงอยู่อะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้เดินเดินอยู่แล้วเหมือนเงินมันพรึบเข้าไปในตัวงงมาก
เอ๊ะ
<chuckles>
ไม่ใช่เหรอ
มันมีคนทำ
อย่าไปมองเขา
quest ต่อหน้าต่อตาแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนงงไปหมด
โอ้ย
อ่า มันมีหลายตุงนะมันมีตุงทำลายข้าวของด้วยถ้าพวกนายเจอดีๆ
ต้องไปตรง reception ซะหน่อย
คือเจ้เหรอ
ไม่แน่ใจสิน
หนูคือตุงที่กำ
อ่
ะ
ลังพักผ่อน
า
อุ้ย อุ้ยเอ้า
อุ๊ย
ไอพี่
เฮ้ย
เอาตลอด
โม่รู้ได้ไงว่าหนูคือตุงนั้น
โม่ยิงอะมันยิงโดนได้ไง
อย่าบอกนะว่ายิงมั่ว
<laughs> ไม่มั่ว
แล้วแล้วรู้ได้ไง
เฮ้ยเรารู้ได้ไงผมขอผมขอถามเคล็ดลับของคุณหน่อยคุณรู้ได้ไงว่า
ผม
ผมคือตุงนั้น
ผม ผมเห็นหลายคนแล้วชอบทำงานแล้วชอบเดินออกมาแบบตรงๆอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันอ๋อ เราตุงฉันขอบอกเคล็ดลับหน่อยว่าพี่โมจับทางเราได้แล้วเราต้องซิกแซกนิดหน่อยเราต้องซิกแซก
อ่า
เฮ้ย เสียงเสียงเสียงอะไรเกิดขึ้นอ่ะเสียง
เหมือน
เสียงอะไรอะ
อะไรเกิดขึ้น
ไฟจะดับนะเหมือนไฟจะดับ
เสียงอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยตุงตุงติด
ไอ้ปางสู้ไอ้ปาง
ใช่ปะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยปัง
<chuckles>
ปังโลกไหมปังโลกไหม
สุดๆ อย่าคาดหวังได้ปะ
เฮ้ยไม่ใช่พี่โม
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่โมหรืออาจจะเป็นตุงที่กำลังทำลายรถเข็นอยู่หรือเปล่าอุ้ยเอ้า
โอ้ย
อ้าว
ไม่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
กระเด็นต่อ
ใช่ด้วย
แจงขอแจงขอบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
หน้าพี่โมเลยตลก
คือพี่โมอ่ะเป็นคนที่ขี้งก
ได้
Robux มากนะ แต่ แต่ map เนี้ยมันเติมทุกครั้งเลยที่มันเป็น
ไม่
เขาเรียกว่า
Sheriff
ไม่ไม่
ศึกแห่งศักดิ์ศรี
เมื่อกี้ไม่ได้เติม
เหลือสมนี เหลือสมนี
นี่มันก็เติม
โอ้โห
เฮ้ย
อ้าวชนะเรียบร้อยครับงานเสร็จ้
โอ
โอ้
แล้ว
ย
หนูเดินผ่านหน้าพี่โบสิบรอบ
และแล้วนะครับผม เราชาวตุงก็ทำ
น้อยแน่
quest สำเร็จบอยไอ้กากไอ้กากไอ้นายอำเภอกาก
เย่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 
ยากมากไอ้พวกตุง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาซ่อนแอบและกลายเป็น เอ็น พี ซี ใน map นี้นะทุกคนเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่าชอบมีมไหนเป็นพิเศษนะคะสามารถพิมพ์บอกพวกเราได้และอยากให้พวกเราเล่น map ไหนอีกเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกคอมเมนต์ให้พวกเราได้อ่านได้นะคะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่แบบหน้าบ๊ายบาย
บ๊าย
บ๊ายบาย
บาย
ตุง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 
ตุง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 